สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K.Mc Channel เป็นช่องที่จะให้ความรู้รวมถึงทริคและวิธีการต่างๆในการทำข้อสอบแบบฝึกหัด โจทย์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย หวังว่าคลิปที่พี่ตั้งใจทำขึ้นมาจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
โอเค มาดูข้อที่เจ็ดกันนะครับ ข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าในการพายเรือจาก A ไป B เนี่ย หากพายเรือตามน้ำจะใช้เวลาทั้งหมด หกสิบ นาทีนะครับ ถ้าหากพายเรือทวนน้ำจะใช้เวลา หนึ่งร้อยสิบ นาที ถ้าอัตราเร็วของการพายเรือในน้ำนิ่งเป็น สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง จงหาว่าระยะทางจาก A ไป B เนี่ย มีระยะทางเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ลองดูกันนะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของการพายเรือนะครับ นี่คือจุด A นี่คือจุด B นะครับ ก็จาก A ไป B นะครับ เวลาพายเรือเนี่ย เราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือนะครับ อันดับแรกเลย อะไรครับ อัตราเร็วของ อัตราเร็วของเรือนะครับ อัตราเร็วของการพายนะครับ พี่เรียกว่า V เรือแล้วกันนะครับ V คืออัตราเร็วนะครับ อัตราเร็วของเรือในน้ำนิ่งนะครับ ก็คือเขาให้มาเท่าไหร่ครับ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปนะครับ เวลาในเรื่องพายเรือเราจะต้องทราบว่าอัตราเร็วของน้ำเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้เขาให้มาหรือเปล่าครับ อัตราเร็วของน้ำ อัตราเร็วของน้ำไม่ได้ให้มานะครับ เราอาจจะต้องไปหาอัตราเร็วของน้ำมาก่อนนะครับ พี่เรียกตรงนี้ว่า V น้ำนะครับ อัตราเร็วของน้ำเนี่ยให้เป็น x แล้วกันนะครับ x กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นนะครับ เขาบอกว่ามีลักษณะการพายเรืออะไรครับ พายเรือตามน้ำนะครับ แล้วก็มีการพายเรือทวนน้ำนะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับ ก็อัตราเร็วในการพายเรือนะครับ ตามน้ำนะครับ ตามน้ำก็คือเอาความเร็วเรือบวกกับความเร็วน้ำนะครับ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ความเร็วเรือบวกกับความเร็วของน้ำนะครับ ก็เป็นสองบวก x นั่นเองนะครับต่อไปนะครับ สิ่งที่ต้องรู้อีกก็คืออัตราเร็วทวนน้ำนะครับ ความเร็วทวนน้ำก็คือ เอา ความเร็วเรือนะครับ ลบกับความเร็วของน้ำนะครับ ก็เป็นสองลบ x นั่นเองนะครับ ต่อไปสิ่งที่ต้องรู้อีกก็คืออะไรครับ เวลานะครับ เวลาที่พายเรือตามน้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนไว้ข้างๆตรงนี้แล้วกันนะครับ t ของ ตามน้ำนะครับ t ก็คือ time นะครับ time แปลว่าเวลานะครับ เวลาที่พายเรือตามน้ำใช้เป็น หกสิบ นาทีนะครับ อ่ะหกสิบ นาทีใช่ไหมครับแต่ว่าหน่วยที่เราเห็นมันคืออะไรครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือเท่าไหร่ครับเวลาก็คือ หกสิบ นาทีก็คือหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าเวลาตามน้ำคือหนึ่งชั่วโมงนะครับต่อไปนะครับ อัตราเร็วของการอะไรครับพายเรือ ทวนน้ำหนึ่งร้อยสิบนาทีนะครับหนึ่งร้อยสิบนาทีคือเท่าไหร่นะครับ ที่ทวนน้ำก็คือเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบนาทีหารด้วยหกสิบนั่นเองนะครับ ก็จะได้ในหน่วยชั่วโมงออกมานะครับ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ให้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็คือหกสิบนาทีส่วนด้วยหกสิบ นาทีก็คือ หนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับ โอเค เผื่องงนะครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เรารู้อีกก็คืออะไรครับระยะทางไม่ว่ามันจะพาย ตามน้ำหรือมันจะพาย ทวนน้ำนะครับระยะทางเนี่ยเท่ากันนะครับ เราก็จะลองเขียนสูตรนะครับสูตรในการหาระยะทางคืออะไรครับ ระยะทางเท่ากับอัตราเร็วคูณกับเวลานะครับหรือที่เราเรียกว่า s เท่ากับ v คูณกับ t นะครับ s ก็คือระยะทางนะครับ v ก็คือ อัตราเร็วนะครับ t ก็คือเวลานะครับ นี่คือสูตรในการหาระยะทางนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ระยะทางในกรณีที่มันตามน้ำแล้วกันนะครับพี่เขียนว่า s ตามน้ำนะครับ s ตามน้ำจะเท่ากับ v คูณ t นะครับก็คือ v ตามน้ำคูณกับ t ตามน้ำนะครับ v ตามน้ำก็คืออะไรครับ v ตามน้ำก็คือสองบวก x ถูกไหมครับนี่คือ v ตามน้ำนะครับน้องก็เขียนไปว่าสองบวก x นะครับนี่คือ v นะครับแล้วก็ t ตามน้ำก็คือเวลานะครับเวลาตามน้ำก็คือหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เขียนไปเลยว่าสองบวก x คูณกับหนึ่งนะครับ อ่าเก็บตรงนี้ไว้นะครับเก็บไว้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ต่อไปเราจะไปดูระยะในกรณีที่มันทวนน้ำนะครับ น้องก็เขียนแล้วว่า s ทวนน้ำนะครับ s ทวนน้ำเนี่ยมีค่าเท่ากับอะไรครับ v นะครับ v ในที่นี้ก็คือ v ทวนน้ำนะ v ทวนน้ำก็คือสองลบ x นะครับ น้องก็เขียนไปเลยว่าสองลบ x นะครับแล้วก็ t ก็คือเวลานะครับเวลาทวนน้ำก็คืออะไรครับ หนึ่งร้อยสิบ ส่วนด้วยหกสิบนะครับ หนึ่งร้อยสิบส่วนด้วยหกสิบนี่ก็คือสมการที่สองนะครับ หลังจากนั้นนะครับระยะทางไม่ว่าจะตามน้ำหรือทวนน้ำเนี่ยมันเท่ากันนะครับดังนั้นน้องก็จับสมการที่หนึ่งเท่ากับสมการที่สองได้เลยนะครับหาค่า x ออกมานะครับ อ่ะก็ได้เลยครับเนี่ย สอง บวก x คูณกับหนึ่งนะครับจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ สองลบ x คูณกับหนึ่งร้อยสิบส่วนด้วยหกสิบนะครับแก้สมการหาตัว x มานะครับ แก้สมการหาตัว x มานะครับก็จะได้อะไรครับ ฝั่งนี้ได้สองบวก x นะครับ ฝั่งนี้ก็ตัดศูนย์ทิ้งไปนะครับได้แล้วครับสิบเอ็ดคูณกับสองลบ x ส่วนด้วยหกนะครับ หลังจากนั้นเราอาจจะทำการย้ายเลขหกตัวนี้ขึ้นไปคูณนะครับ ก็จะได้อะไรออกมาครับ หกคูณกับสองบวก x นั่นเองนะครับเท่ากับสิบเอ็ดคูณกับสองลบ x นะครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับก็กระจายเข้าไปนะครับกระจายเลขหกเข้าไปก็จะได้อะไรออกมาครับ ได้สิบสองบวกกับ หกเอ็กซ์ นะครับกระจายเข้าไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับกระจายเข้าไปก็เป็นยี่สิบสองลบกับ สิบเอ็ด เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ย้ายข้างนะครับได้เป็น สิบเจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับอะไรครับย้ายสิบสองไปลบนะครับก็ได้ สิบนะครับ ได้สิบดังนั้นเราจะทราบแล้วว่าอะไรครับ x คืออะไรครับ สิบส่วนสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้น้องก็รู้แล้วว่า x คือสิบส่วนสิบเจ็ดนะครับ สิ่งที่เขาอยากรู้คืออะไรครับเขาอยากรู้ว่า s นะครับ s หรือว่าระยะทางจาก A ไป B เป็นเท่าไหร่นะครับ น้องก็เลือกเลยครับว่าน้องจะแทนในสมการตัวไหนก็ได้นะครับไม่ว่าหนึ่งหรือสองก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าระยะทางไม่ว่าจะตามน้ำหรือทวนน้ำเนี่ยมันเท่ากันนะครับ อ่ะพี่จะเลือกนะครับเลือกแทนในสมการที่หนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าดูง่ายนะครับก็เขียนเลยนะครับว่าแทนค่า x เท่ากับสิบส่วนสิบเจ็ดเนี่ยในสมการที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้ s ตามน้ำนะครับ s ตามน้ำเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองบวก x ก็คือบวกด้วยสิบส่วนสิบเจ็ดนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเรามาแทนค่าเข้าไปนะสิบส่วนสิบเจ็ด แล้วก็คูณกับหนึ่งนะครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ สองบวกสิบส่วนสิบเจ็ดนะครับทำส่วนให้เท่ากันนะครับเอาสิบเจ็ดคูณเข้าไปได้ สามสิบสี่ส่วนสิบเจ็ดนะครับแล้วก็บวกด้วยสิบส่วนสิบเจ็ดนะครับ คำตอบก็ได้ออกมาเท่าไหร่ครับ สี่สิบสี่ส่วนสิบเจ็ดนั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้เราก็สามารถตอบได้แล้วว่า ระยะทางจากอะไรครับ A ไป B นะครับก็ตอบเท่าไหร่ครับ สี่สิบสี่ส่วนสิบเจ็ดนั่นเองนะครับอ่าข้อนี้ตอบข้อที่ ข้อที่สี่นะครับข้อเจ็ดตอบข้อสี่นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อที่เจ็ดนะครับเป็นโจทย์การพายเรือนะครับ ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ